ก่อนที่จะเข้าวาระนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับ นายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ได้ พูดในที่ประชุมนะครับในลักษณะเสียดสีใส่ร้าย ข่มขู่ประธานในที่ประชุมนะครับอย่างรุนแรง ว่า ประธานที่ประชุมไม่มีความเป็นกลางนะครับแล้วให้ประธานต้องขอโทษเขานะครับ ท่านสมาชิกครับ ผมก็เรียนท่านชาดาไปว่าผมจะขอกลับไปตรวจสอบนะครับคลิปต่างๆที่นำมาเสนอนะครับก็ขอทำความเข้าใจกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ทางสภาเรานะครับได้มีคณะกรรมการ ตรวจสอบข้อมูลและวินิจฉัยความเหมาะสมนะครับในการนำเสนอข้อมูลนะครับขอสไลด์ด้วยครับ ครับก็มีคณะกรรมการที่จะ ตรวจสอบนะครับข้อมูลที่จะออกสื่อต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นดุลพินิจนะครับว่าความเหมาะสมต่างๆนะครับไป แต่แล้วก็จะมีหลักเกณฑ์นะครับ สไลด์ต่อไปครับ หลักเกณฑ์การส่งข้อมูลนะครับประกอบการอภิปรายของท่านสมาชิกนะครับ หลักเกณฑ์ก็ บอกไปเป็นข้อๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับในวรรคสุดท้ายของหลักเกณฑ์ที่เราจะนำเสนอข้อมูลนะครับทางสื่อออนไลน์นั้นนะครับก็ ผมจะอ่านให้ฟังว่า ข้อมูลที่ ไม่ต้องปกปิด ข้อมูลนะครับซึ่งไม่ต้องปกปิดหรือเบลอภาพได้แก่ภาพคณะรัฐมนตรี คณะกรรมาธิการบุคคลในวงงานของสภา นะครับหนังสือเวียนต่างๆประกาศนะครับแล้วก็ระเบียบของหน่วยงานราชการนะครับ ซึ่งเป็นที่เปิดเผยต่อที่สาธารณะอย่างกว้างขวางแล้วนะครับดังนั้นนะครับการที่มี ภาพของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ได้เบลอ หน้าของท่านนะครับก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่เราได้ใช้กันมาตลอดนะครับงั้นก็ขอทำความชี้แจงความเข้าใจกับท่านรัฐมนตรีนะครับก็ ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ ผมให้เกียรติสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่าอายุ20กว่าหรืออายุ80กว่า นะครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับประชาชนให้ความไว้วางใจนะครับให้ท่านมาเป็นตัวแทนของเขานะครับก็ สิทธิและเอกสิทธิ์ของท่านทุกคนเท่าเทียมกันนะครับผมพยายามดำเนินการประชุมในฐานะที่ท่านได้เลือกผมมาเป็นตัวแทนนะครับ ในการประชุมนะครับก็ พยายามที่จะรักษาความยุติธรรม นะครับไม่มีประโยชน์อันใดที่จะไปเข้าข้างใครลำเอียงกับใครนะครับขอชี้แจงกับท่านรัฐมนตรีนะครับถ้ามีปัญหาก็คุยกันข้างนอกได้นะครับ ท่านสมาชิกครับ ขณะนี้นะครับมีสมาชิก มาลงชื่อประชุมนะครับ297ท่านนะครับครบองค์ประชุมนะครับ